สวัสดีจ้ามื้อนี้มาพบมาพ้อกับไก่อีกแล้วนะจ๊ะพี่น้องมื้อนี้ไก่พามากิน เมนูแซ่บเมนูแซ่บจ้ะทุกคน แล้วไก่หาเนี่ย <laughs> ก็สิ จัดเวทีจัดเวที แล้วไก่หาแนวมาฮ้องขึ้นก่อนพี่น้องเลยจังซี่ล่ะลืม เหมือนโต๊ะอันเอียงๆนะพี่น้อง นี่จังสิเห็นน้ำส้มตำ มามาจ้าโอ้ย ตำตีนไก่พี่น้องตำ <laughs> บาทามีเม็ดกระถินน้ำเด็ดจ้ะมา เม็ดกระถินพี่น้อง โอ้ย ไปร้านเอเชียได้มาแพ็คหนึ่ง ใส่มะกอกพร้อมมะกอกมะกอก ตำส้มตำใส่มะกอกพี่น้องสดมะกอกก่อนล่ะกับเม็ดกระถิน ป้าแซ่บ เห็นบ่ แมงวัน ถ้าตำบักหุ่งมาโลด เมื่อวานกินผัดกะเพราแล้วบ่มาแหมมิชิลี่เลย ปุ่นนี่เอาแนวมาวางไว้ใกล้ๆแล้วก็บ่ไปติดเด้ <laughs> แล้วสิมากินตำบักหุ่งนำ แซ่บครับ นี่ขนมเส้นพี่น้องว่าขอใส่มือด้วยจ้ะทุกคน ปาด มากอก กระดาษ ผักชี มีผักชีไว้แกล้มเป็นผักพี่น้อง ไปร้านเอเชีย ได้ไอ้ นี่มา เห็นบ่เนาะ มาจ้ามาแซ่บๆน้ำกัน ตีนไก่อวบๆพี่น้อง แช่ เบกกิ้งโซดาน้ำส้มสายชูแล้วก็เกลือ มันดีดใส่ขุมตากัน <laughs> ไก่ต้มพอดีจ้ะทุกคนบ่ให้แบบว่าเปื่อยหลายไหม ไก่บ่มักเปื่อยหลาย ไก่มักแบบสุกๆ ดีนะบ่เข้าขุมตาเมื่อกี้ กินแนวเด็ดแท้ ป๊าดพุ่นน่ะพี่น้อง แซ่บคัก เม็ดกระถิน แดดแดดมาเนี่ย แห่งลม แดดส่อง ลมหนาว เห็นบ่ เปลืองกระดาษ <laughs> ถ้ากินมือ ตีนไก่ยั่วๆ ตำตีนไก่นี่ไก่มักคือหยังเด้อพี่น้อง ก็จะเป็นอัน <coughs> เป็นกลิ่นสีหยากๆ แน่เด้อพี่น้องเลย ของแซ่บ เพีย มะกอก <laughs> น้ำปลาร้าฟุ้งใส่ไก่ กินแล้วจังไปล้าง แซ่บ <laughs> ดีบ่ถ้าเขาคุ้มตานี่ใกล้จบคลิปเลยบ่ได้ถ่ายแท้คลิปเนี่ย แม่กระถิน ป๊าด คุณน่ะ ขนมเส้นก็ลวกใหม่ๆตีนไก่ก็ ต้มแล้วใหม่ๆ แซ่บ จ้ะ โอ้แขนเสียก็ได้ มา เดี๋ยวก็ครึ้มเดี๋ยวก็แดด โอ้ ตีนไก่แม่ค่ะขนาด กินตีนไก่ต้องกินมือ ป๊าด ได้กินจั่งซี้นะ โอ้ย คักพี่น้องเอ้ย ไก่เนี่ย แนวมัก แนวมัก ถ้ากินหลายๆ คนนี่ โอ้ย แฮงแซ่บ หาเม็ดกระถินก่อน เพีย มักแบบหยำกรุบๆ ไหมพี่น้อง แซ่บไหม เอาไว้ เอ็นมันพี่น้องมันจะแซ่บ บางคนเพิ่นจะแกะกระดูกออกก่อนไก่บ่มีเวลาพี่น้อง ไก่เอาจังซี่เลย เนี่ยถ้าใส่ซ้อนจะเป็นแบบนี้ <laughs> ตีนไก่ยั่วๆราดน้ำส้มตำ มา ใส่หมดเลย จงไว้ดอดำ หากินยาก มาไกล <laughs> เม็ดกระถิน เข้ากันเป็นตาหน่าย <laughs> เม็ดกระถินกับส้มตำพี่น้อง กับตีนไก่ ขนมจีนยังๆ อยู่เลยจ้ะ แซ่บครับ เผ็ด หน้าแดงเลยพี่น้อง คุณน่ะ โอ้ ยังอีก ขนมจีนกะยัง เดี๋ยวไก่จะกินต่อพี่น้อง คลิปนี้ยาวแล้ว เดี๋ยวไก่ก็พอส่ำนี้แหละจ้ะ ตีนไก่ ไก่ต้มตั้งหลายเด้ ไก่เอามาใส่บ่หมด เพราะว่าไก่จะกินต่อเป็น <laughs> กับแกล้ม คลิปนี้ไก่ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ไก่แหน่เด้อจ้ะพี่น้อง ฝากช่องน้อยๆ ของไก่แหน่เด้อจ้ะ แม่ไก่พาแซ่บจ้ะพี่น้อง บ๊ายบายจ้า ขอบคุณหลายๆ ค่ะ